สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชื่นชอบและรักต้นไม้ใบสวยใบงาม แล้วก็ชอบสวนที่มีความชื้นสูงสูง พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงที่จะหาเจ้าเฟิร์นปีกมังกรไปปลูกประดับในสวนของท่านนะครับ เพราะว่าใบสวยงามเหลือประมาณ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะพาทุกท่านไปพบกับเฟิร์นปีกมังกรกันครับ คำว่าเฟิร์นปีกมังกรนี้ในภาษาไทยไม่ได้ชื่อนี้นะครับ มีหลายท่านนำไปตั้งชื่อว่าเฟิร์นหางไก่ เฟิร์นหางไก่แอฟริกัน เฟิร์นหางไก่แอฟริกา แต่ที่มือเย็นเรียกว่าเฟิร์นปีกมังกรนั้น ก็เป็นเพราะว่าชื่อวิทยาศาสตร์ของเฟิร์นปีกมังกรก็คือ Microsorum punctatum Dragon Wing ซึ่งคำว่า Dragon Wing ในที่นี้ก็เป็นการตั้งชื่อตามต้นไม้ที่มีการผสมหรือปรับปรุงพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Dragon Wing ด้วยเหตุนี้ถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยก็คือเฟิร์นปีกมังกรนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามชื่อวิทยาศาสตร์นี้ก็มีชื่อพ้องว่า Polypodium polycarpon หรือเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของเฟิร์นเขากวางนั่นเอง นั่นก็เป็นต้นทางของการปรับปรุงพันธุ์จนได้เฟิร์นปีกมังกรต้นนี้มานั่นเอง ทั้งชื่อภาษาไทยที่ชื่อว่าเฟิร์นหางไก่แอฟริกัน หรือเฟิร์นหางไก่หรือเฟิร์นหางไก่แอฟริกา และก็รวมไปถึง Dragon Wing ซึ่งแปลว่าเฟิร์นปีกมังกรนั้น ก็ล้วนมาจากการตั้งชื่อตามสันฐานที่สำคัญของใบหรือ frond ที่เราเห็นครับ ก็คือ frond ที่เราเห็นนี้จะมีลักษณะเป็นยาวเป็นหางแบบนี้ แต่มีข้อเด่นหรือมีลักษณะพิเศษ ก็คือตรงขอบใบจะมีการหยักเป็นคลื่น แล้วก็ยังไม่พอครับ บางส่วนของใบเราจะเห็นว่ามีการแตกออกไปเป็นแฉก โดยที่แฉกตรงนี้ก็อาจจะแตกออกไปเพียงแค่แฉกเดียว เป็นแฉกแหลมๆ หรือจะออกไปเป็นหางคู่ หรือรวมไปถึงแตกออกไปเป็นสามหรือสี่ก็มีเกิดขึ้นในเฟิร์นปีกมังกรนี้ครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอความอ่อนช้อยของใบนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ด้วยนะครับ จึงทำให้ทรงพุ่มของเจ้าเฟิร์นปีกมังกรนี้ เราจะยังไม่เห็นเขาตั้งตรงชูตั้งขึ้นไป แต่มีแนวโน้มที่จะตั้งขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะมีแนวโน้มงุ้มหรืองอลง ใบที่มีลักษณะรูปทรงไม่เหมือนใครอ่อนช้อย แล้วก็กิ่งใบที่อ่อนช้อยลู่ลง แล้วก็มีมิติของแสงเมื่อยามตกกระทบ เจ้าตัวริ้วคลื่นต่างๆ ก็ทำให้ได้รูปทรงที่น่าสนใจ จึงทำให้ได้รับความนิยมในฐานะของไม้แขวน หรือเป็นเฟิร์นแขวนที่ได้รับความนิยม มากๆเลยครับเฟิร์นปีกมังกรเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงๆมากเลยนะครับหากท่านกำลังปลูกหรือกำลังสร้างสวนสไตล์ร้อนชื้นหรือสวนแบบบาหลีอยู่ในบ้านแล้วก็เจ้าเฟิร์นปีกมังกรก็เหมาะมากๆที่อยู่ในระบบนิเวศแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าต้นแม่หรือต้นทางในการปรับปรุงพันธุ์ของเขาก็คือเฟิร์นในสกุล Polypodium นั้นเป็นต้นทางที่มีการกระจายพันธุ์อยู่ในแถบนี้แหละครับแถบ Southeast Asia ย่านบ้านเราด้วยจึงทำให้คุ้นเคยกับสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นด้วยเหตุนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเลี้ยงดูครับเพราะว่าคุ้นเคยกับสภาพอากาศแบบบ้านเรา แล้วก็อาศัยความเข้าใจอุปนิสัยของเขาอีกสักเล็กน้อยก็สามารถจะปลูกได้งอกงามดีครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่วัสดุปลูกนะครับเนื่องจากเจ้าเฟิร์นปีกมังกรนั้นเป็นเฟิร์นประเภทอิงอาศัยแล้วก็มีการงอกอยู่บนผิวดินโดยจะมีการแตกเหง้าออกไปด้านข้างเรื่อยๆเราจึงเห็นเจ้าเฟิร์นปีกมังกรนั้นถ้าหากเราปลูกลงไปในกระถางก็จะมีการแตกหน่อออกไปด้านข้างแล้วก็สร้างใบใหม่ขึ้นมาอยู่เต็มกระถางเลยครับแล้วก็จัดว่าเป็นเฟิร์นที่มีการเจริญเติบโตเร็วด้วยนะครับเคล็ดลับเล็กน้อยสำหรับการปลูกเฟิร์นปีกมังกรก็คือจะต้องรักษาความชื้นให้ได้ตลอดทั้งวันเนื่องจากว่าเป็นเฟิร์นที่ชอบความชื้นด้วยเหตุนี้วัสดุปลูกที่เตรียมก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ดินปลูกแต่ประการใดเลยนะครับในธรรมชาตินั้นการเจริญเติบโตอยู่บนเศษใบไม้ที่มีการทับถมกันอยู่ตามบนผืนป่าต่างๆเขาก็ขึ้นได้การใช้วัสดุปลูกก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดิน เราก็สามารถจะใช้กาบมะพร้าวสับจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ขอให้รักษาความชื้นได้แล้วก็รวมไปถึงมีอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกาบมะพร้าวหนึ่งส่วนแล้วก็อินทรีย์วัตถุปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนั้นอีกหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันและถ้าหากจะเติมปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 ลงไปด้วยสักหนึ่งหยิบมือผสมคลุกเคล้าลงไปในวัสดุปลูกด้วยก็จะดีมากๆเฟิร์นที่มีเหง้าแบบนี้นะครับก็สามารถใช้วิธีการแบ่งกอโดยใช้มีดคมๆในการผ่าแบ่งกอเข้าไปได้เลย แต่วันนี้มือเย็นไม่ได้ทำการผ่าให้ดูนะครับเพราะว่าอยากจะทำให้เจ้าต้นนี้มีหน่อเพิ่มมากขึ้นก่อนแต่ถ้าหากท่านครอบครองเฟิร์นปีกมังกรอยู่แล้วก็แล้วอยากจะผ่าแบ่งกออย่างที่มือเย็นว่าก็ลองไปดูคลิปเฟิร์นสบายนางหรือเฟิร์นใบมะขามบริพัตรจะแนบการ์ดไว้ตรงนี้นะครับใช้วิธีการเดียวกันเลยครับเมื่อเราผ่าแบ่งกอแล้วนะครับก็หากระถางใหญ่ๆแล้วก็เอาเจ้าเฟิร์นปีกมังกรลงไปแล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปนะครับหลังจากนั้นก็นำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายก็อาจจะเป็นในอาคารหรือในพื้นที่ที่มีการพรางแสงแล้วแขวนไว้อยู่ในใต้ต้นไม้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่า ต้นไม้พี่เลี้ยงต่างๆเหล่านั้นก็จะช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้ได้ดีมากๆครับคำว่ามีแสงจ้าฟุ้งกระจายก็คือต้องไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะครับเฟิร์นปีกมังกรโดนแสงแดดโดยตรงไม่ได้เลยเพราะว่าโอกาสที่ใบอ่อนนั้นจะเกิดอาการไหม้แล้วก็แห้ง ตายไปในที่สุดมีสูงเลยไม่ควรโดนแสงแดดโดยตรงนะครับสำหรับเรื่องของการรดน้ำเป็นไปได้ต้องรดน้ำทุกวันยืนยันครับว่าต้องรดน้ำทุกวันเพราะว่าน้ำ จะถูกพืชนำไปใช้ในกระบวนการต่างๆของเขาถึงแม้ว่าจะขาดน้ำได้บางช่วงระยะเวลาแต่ก็ไม่ควรนานหลายวันนะครับเพราะว่าจะเกิดอาการแห้งเหี่ยวลงได้โดยง่ายมากๆเพราะฉะนั้นรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีไม้พี่เลี้ยงแต่ถ้าหากไม่แน่ใจว่าเจ้าความชื้นนั้นจะเพียงพอหรือเปล่าก็รดน้ำเช้าหนึ่งครั้งแล้วก็เย็นอีกหนึ่งครั้งรวมเป็นสองครั้งต่อวันนะครับ สำหรับการให้ปุ๋ยนะครับก็เป็นเฟิร์นที่มีการใช้ธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมไปจำนวนมากการให้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารทั้งสามนั้นไปพร้อมๆกันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอถ้าเป็นปุ๋ยละลายเร็วก็อาจจะเป็นสูตร สิบหก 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 หรือถ้าเป็นปุ๋ยละลายช้าก็อาจจะเป็น สิบสาม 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 หรือสูตร สิบหก สิบหก ก็มีขายก็นำมาใส่ ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่แนะนำปุ๋ยละลายช้าดีกว่าครับเพราะว่าจะค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ประกอบกับเจ้าเฟิร์นปีกมังกรส่วนใหญ่ก็จะนำไปแขวนเป็นไม้แขวนจะเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากว่าจะมีทรงพุ่มที่ ปรกลง การที่ จะปีนขึ้นไปหยอดบ่อยๆก็ ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าจะช่วยได้เยอะเลยครับ
Okay.
สำหรับเรื่องโรคและแมลงก็อาจจะมีบ้างนะครับเช่นเพลี้ยไฟและลายแดงที่อาจจะเข้ามาโจมตีได้ก็ถ้าเจอปุ๊บก็ทำการตัดแต่งกิ่งเอาใบนั้นออกไปเผาทำลาย หรือถ้าจะให้ดีไม่ต้องการใช้สารเคมีก็ใช้ชีวภัณฑ์อย่างบิวเรียหรือเมทาไรเซียม ได้เลยนะครับก็จะเป็นผลดีต่อสภาพแวดล้อมของบ้านเราด้วยนะครับไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงครับต่อมาถึงเรื่องที่สำคัญมากๆของการปลูกเลี้ยงเจ้าเฟิร์นปีกมังกร ก็คือการตัดแต่งกิ่งครับเราจะพบว่าในทรงพุ่มนั้นก็จะมีโอกาสที่เกิดจะมีใบแห้งเหี่ยวแบบนี้นะครับเราก็ต้องอาศัยการตัดแต่งกิ่งออกมาด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะได้ใบแห้งเหี่ยวแบบนี้ออกมาซึ่งทำให้รูปทรงไม่สวยงามเลยประกอบกับเป็นเฟิร์นที่มีกิ่งอ่อนหากแขวนไว้ในพื้นที่ลมแรงอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับก็มีโอกาสจะทำให้เกิดใบหักการตัดแต่งกิ่งก็จะช่วยทำให้ทรงพุ่มโปร่ง โล่งขึ้นแล้วก็ทรงพุ่มสวยงามนะครับสำหรับเรื่องการนำไปใช้งานก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือใช้เป็นไม้แขวนแล้วก็นำไปไว้ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงรวมไปถึงร่มไม้ชายคา ที่มีความชุ่มชื้นหรือมีอากาศเย็นสบายถ่ายเทได้ดี เจ้าเฟิร์นปีกมังกรก็แสดงถึงความชุ่มชื้นแล้วก็ร่มเย็นอากาศเย็นสบายของพื้นที่แห่งนั้นได้เป็นอย่างดีมากๆเลยครับ และแน่นอนครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบเฟิร์นก็แนะนำว่าจะต้องไปหาเจ้าเฟิร์นปีกมังกรหรือเฟิร์นหางไก่แอฟริกันมาปลูกประดับไว้ในบ้านเรือนนะครับ สวยงามมากๆครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ เชิญชวนท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ เพราะมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตรายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้ อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ และถ้าหากท่านกังวลว่าจะพลาดคลิปดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร อีกนิดนึงนะครับ ถ้าหากท่านมีกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบเฟิร์นเหมือนกัน แนะนำเจ้าเฟิร์นปีกมังกรหรือเฟิร์นหางไก่แอฟริกันให้เขารู้จักด้วยคนนะครับ ด้วยการแชร์คลิปนี้นะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมผู้นำด้านชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชทั้งโรคพืชและแมลง อย่าลืมหาติดบ้านไว้นะครับ เป็นผลดีต่อการกำจัดแมลงโรคพืช แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ